สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังนะ ลองนึกภาพตามนะจ๊ะ ปิ๊ง เราไปอยู่ในสวนดอกไม้แสนสวยกันเลย ในสวนดอกไม้แห่งนี้มีกระต่ายน้อยชื่อปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นกระต่ายที่ซนมากๆ ชอบวิ่งเล่นไปทั่วสวนเลย เช้าวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนๆส่องลงมา ปุยฝ้ายได้กลิ่นหอมหวานของแครอท ปุยฝ้ายวิ่งตามกลิ่นไปอย่างรวดเร็ว แต่อุ๊ย ปุยฝ้ายสะดุดก้อนหินล้มลง แครอทกระเด็นหลุดมือ กลิ้งหายไปในพุ่มไม้ แย่แล้ว ปุยฝ้ายร้องไห้เสียใจ ทำยังไงดี แครอทหายไปแล้ว ปุยฝ้ายคิดแล้วก็ตัดสินใจ ไม่เป็นไร เราลองปีนต้นไม้ดูไหม เพื่อจะมองเห็นแครอท ปุยฝ้ายปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูง มองลงมาก็เห็นแครอทอยู่ใต้ต้นไม้พอดีเลย ปุยฝ้ายรีบลงจากต้นไม้ เก็บแครอทมากินอย่างมีความสุข เห็นไหมจ้าเด็กๆ ปุยฝ้ายล้มแล้วลุกได้ เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วหาวิธีแก้ปัญหาจนได้ ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดก็ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ ลองคิดหาวิธีใหม่ๆ แล้วเราจะทำได้ดีขึ้นแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะเด็กๆ ชอบนิทานเรื่องนี้ไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามลุงเต้นะ คราวหน้าลุงเต้จะมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกจ้า บ๊ายบาย